ป้า ไม่ต้องให้โต๊ะนี้จ่ายนะ มาเก็บตังค์ที่ฉันเองจ้ะ ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ ตามสบาย เอ้ย ตามสบายจ้า
อารมณ์ขันซะด้วย
นี่ทีนี้ก็เลิกโวยวายกันได้แล้วนะ กินเข้าไปเลยนะไอ้ลูกชิ้นบ้อมบ้อมเนี่ย
ช่างมันเถอะเราได้ลูกชิ้นฟรีนะ
ก็จริง แถมยังได้กินฟรีด้วย
เอาเลยแก
เอาให้ฉัน
อร่อยแก ใช่แก อร่อยมาก
เฮ้ยแกอย่ามาแย่งของฉัน ของตัวเองก็มี
ป้าจ๊ะ เดี๋ยวฉันเอาก๋วยเตี๋ยวแบบโต๊ะนู้นสองที่นะจ๊ะ สองที่นะจ๊ะ
ได้จ้ารอแป๊บนะ
แก ฉันว่าเดี๋ยวโต๊ะนู้นต้องเอาลูกชิ้นบอมบอมมาให้เราอีกแน่เลยอะ
ฉันก็ว่างั้นแหละแก เดี๋ยวเราคงจะได้กินลูกชิ้นบอมบอมโอ๊ย
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
แก เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวต้องเอาลูกชิ้นมาให้เราแน่เลยอะ
จะได้กินแล้วลูกชิ้นบึ้มบึ้ม เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วแก ฉันบอกแล้วแก เราได้กินแล้ว กินฟรี
แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย ทำบ้าอะไร